ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ทำไมนึกถึงแต่ธเนศ ไม่รู้ว่าที่หญิงทำลงไปน่ะ ทำถูกหรือว่าทำผิด ใจนะใจ คิดถึงแต่ธเนศทำไมก็ไม่รู้
บ่นถึงใครอยู่หรอ
ธเนศ
นันทวัน นี่นันทวันรู้หรือเปล่าธเนศนะ ตามหานันทวันแทบแย่ธเนศเองมีข่าวดีมาบอกนันทวันด้วยนะ
ข่าวดีอะไรเหรอจ๊ะ
เอ้า ก็ศึกครั้งนี้ธเนศเอง ได้รับชัยชนะกลับมา พรุ่งนี้ จะขึ้นเฝ้าต่อองค์กษัตริย์กุสุมา นันทวันนะ เตรียมฟังข่าวดีได้เลย
ข่าวดี ข่าวดีอะไรเหรอจ๊ะธเนศ
เอาไว้พรุ่งนี้เช้า แล้วนันทวันนะจะรู้เองละจ้ะ
จ้ะ ธเนศ ฉันว่าตอนนี้น่ะ มันก็มืดค่ำแล้วถ้าหากว่าเราอยู่กันสองคนน่ะมันอาจจะดูไม่ดีนะจ๊ะ
เดี๋ยวสิ ที่ธเนศมาหานันทวัน ก็ตั้งใจอยากจะอยู่ด้วยนานๆอยากจะคุยด้วย อยากจะเห็นหน้า แต่ทำไมนันทวันถึงจะต้องรีบไปจากธเนศนักล่ะ รังเกียจธเนศเหรอ
เปล่าจ้ะฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่าธเนศต้องสัญญา ถ้าหากว่าหญิงนะให้เกียรติธเนศ ถ้านันทวันน่ะให้เกียรติธเนศธเนศน่ะก็ต้องให้เกียรตินันทวันธเนศต้องสัญญาก่อน ว่าจะไม่ถูกต้องตัวฉันนะจ๊ะ
ได้สิธเนศขอให้สัญญา ด้วยเกียรติของลูกผู้ชาย แม้แต่ปลายเล็บของธเนศคนนี้ ก็จะไม่ถูกเนื้อต้องตัวนันทวัน ขอเพียงธเนศนะ ได้อยู่คุย ได้เห็นหน้านันทวัน แค่นี้นะ มันก็มากเกินพอแล้วล่ะ
จ้ะ
นี่ ไม่รู้นะ ว่าใจของธเนศเป็นอะไรไปแล้ว ตั้งแต่ได้พบกับนันทวันทีแรกธเนศเองนะก็เฝ้าแต่นึกถึงนันทวันธเนศก็หวังเพียงแค่ ให้นันทวันนะ คิดแบบกับธเนศบ้าง นะ หลับซะแล้ว ไม่ใช่นะ นี่มันก็มืดค่ำแล้วด้วย เดี๋ยวจะนอนอยู่ใกล้ๆเนี่ยสักงีบนึง ไปทำศึกมาเหนื่อยๆดูสิ ขนาดหลับ ยังงามขนาดนี้เลย ดวงใจของธเนศ
วันนี้ ตั้งแต่เช้าแล้ว ยังไม่เห็นหน้า น้องพรรณรายเลย ไม่รู้ว่าน้องนางน่ะไปอยู่ที่ไหน แหม ตั้งแต่มาอยู่ด้วยกัน พรรณราย ไม่เคยนอนด้วยสักคืนเลย เนี่ย พออีกแขนข้างนี้ข้างเดียวเลยเชียว เมียเลยไม่นอนด้วยเลย พรรณราย คืนนี้เจ้าไปอยู่ที่ไหน พรรณราย พรรณราย ฮะ ต้องมายืนตื่นเต้น เพื่อได้เห็น กับตา นี่หรือเมียของกุสุมา เธอหลบหน้า ออกเที่ยว ใจ แทบคลั่ง เป็นบ้า เหมือนฟ้าผ่า กระบาล เมียคบชู้ อยู่อุทยาน ในสถาน ที่เปลี่ยว แผล ที่นิ้วเจ้าทเนศ อาจมี เหตุ นำพา และโลหิต ที่ติดผ้า เป็นเรื่องที่น่าเฉลียว แผลที่นิ้ว เลือดที่ผ้า เป็นเรื่องที่น่าพิศวง อาจผูกพัน ฟันธง อย่างน้อยก็คง มีเอี่ยว เห็น หยดเลือดชายสบาย ต้องมี อะไร แน่เชียว
เฮ้ยไปธเนศอยู่ไหนวะเนี่ย
กลับมานานยังเนี่ย
นานแล้วเฮ้ย
เกิดความโมโห สุดขีดคิดเงื้อมีดจะฟัน
เฮ้ย พระองค์ท่าน ลง เกิดอะไรวะ
แล้วคิดตรองหลายชั้น ไม่ควรมีการฉุนเฉียว
ผู้หญิงคนนั้นใครวะ
ทำโมโห โลดเต้น เหมือนเราเห็น แก่ตัว
ใครผู้หญิงอะ
ไม่ควรว่าเขาชั่ว ต้องโทษตัว เราเชียว
หญิงพันนารายณ์นี่หว่า
ไม่ควรว่าเขาไม่ดี อาจเรานี้ บกพร่อง
พระมเหสีของพระองค์ท่าน
จะนอนกับเมียก็ไม่คล่อง เวลา จะคง จะเกี่ยว จะนอนคว่ำหรือนอนหงาย จะนอนกาย นอนตะแคง ก็ไม่ ทำมัด ทำแมง ไม่ค่อยมีแรงมีเดียว
พระองค์ท่านก็รู้หมดแล้ว
จะหลับนอน กับเมียหรือมันก็เสียคะแนน ไม่สุดซึ้ง เพียงหนึ่งแขน มันมีแน่น ไม่เหนียว เมียคงมีปลื้มดื่มด่ำ เพราะมีแขนค้ำข้างเดียว
ไอ้ธเนศมันไม่รู้ดิ
ทำไม บังอาจเป็นชู้กับเมียเรากุสุมาได้เลย
มา
ตายเลย
อย่าไม่ค่ะ
ปล่อย ปล่อยข้าพเจ้า บอกให้ปล่อยยังไงล่ะ
ไอ้ห่าเอ้ยจับไปอยู่เว้ยเฮ้ย
จะอยู่ได้ยังไงเนาะ
พงท่านใจเย็นก่อนพี่ค่ะ แขนก็ไม่มีให้จับจับไม่อยู่
พระองค์ใจเย็นพะยะค่ะ พระองค์จะฆ่าอาเนตตอนหลับเหรือพะยะค่ะ
ทีนี้ บังอาจมาเป็นชู้ กับพันราย เมียของเรากุสุมา
ขอเดชะ
เรากุสุมาจะฆ่ามัน
ขอเดชะ
อย่าเลยพะยะค่ะพระองค์ท่าน
ไอ้ทนายมันก็ไม่รู้เป็นมเหสีของพระองค์นะพะยะค่ะ
คนเขากำลังมีความสุขพระองค์ท่านน่ะจะไปขัดขวางความสุขขององค์หญิงเหรอพะยะค่ะ
ใช่แล้ว พันรายนะ เขากำลังมีความสุข เป็นเพราะว่าข้าพเจ้าไม่ดีเอง ที่ต้องมีแขนข้างเดียว
สมพงษ์
อย่าน้อยใจเลยพะยะค่ะ
เฮียเขาเลยรังเกียจ
แขนมันจะไปรู้เรื่องอะไรแล้วนะ
พันราย ขอให้เจ้ามีความสุขมากๆ เดี๋ยวเราก็เจอกันนะพันราย ทำไมเจ้าต้องทำกับพี่อย่างนี้ คิดว่าเรื่องนี้ จะมีข้าพเจ้ารู้เพียงคนเดียว ไอ้สองคนนี้ ยังจะตามมาอีก ตบซะเนี่ย
จะตบหรือจะสอกมัน
ไอ้บ้า
อุ้ย คันนี้แรงนะ
พูดมากมึงอะ
ทนายและก็ทนวย
พะยะค่ะ
พะยะค่ะ
เจ้าสองคนมานี่ เรื่องภายในคืนนี้ ขอให้รู้เพียงแค่เราสามคนเท่านั้น ธเนศ กับน้องพนาราย ก็ห้ามเจ้าทั้งสองคนบอก เดี๋ยวจะให้เจ้าทั้งสองคนได้สาบาน ถ้าหากว่าใคร บอกให้คนที่สี่ได้รู้ ขอให้คนนั้น เป็นโรคท้องร่วง
ไอสาบาน
สาบานแค่นี้ใช่ไหมพะยะค่ะ
โอ้โถ
ใช่แล้ว
สาบานสาบท
สาบานสาบทตดเดี๋ยวเดียวก็หาย อีแค่นี้เอง
ทนาย
สาธุ
สาธุ
ข้าพเจ้าเนี่ยอยากจะรู้จังเลย
ว่า
ว่าผู้หญิงที่นอนอยู่ เขาเป็นใครกันวะ
เอ้า ก็ผู้หญิงที่นอนอยู่ก็พันนั่นล่ะ โอ๊ย ชุดเพชรด้วย เลอะเพชรหมดเลย
ทนวย
เลอะเทอะมึงอะไม่ได้รู้เรื่อง
ในห้อง มีผู้ชายกับผู้หญิงนอนอยู่ด้วยกัน
พะยะค่ะ
ผู้หญิงที่นอนอยู่ เป็นใครกันวะ
เอา ก็คือองค์หญิงพันนา
ไง ของเขาแรงจริงๆด้วย
แกสองคนอย่าลืมนะ
แสบ
แกสาบานไว้แล้ว
ถามมา
ห้ามบอกให้ใครรู้เด็ดขาดนะรู้หรือเปล่า
ไม่บอก
ไม่บอกเลยค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวหนักกว่านี้
ดูแล้วต้องหาแพมเพิร์สใส่
รักแส นรัก ปักใจ เมียฉันมีผัวใหม่ พระไทยเสีย เดินเข้าห้อง ร้องไห้ เสียดายเมีย
อย่าร้องไห้เลยพี่ค่ะ
ทำใจดีๆไว้ว่าพระยาค่ะพระองค์ท่าน
พงไปรอที่ท้องพระโรงเลยพะยะค่ะ เดี๋ยวผมฉันตามทเนศขึ้นไปเองพะยะค่ะ
เฮ้ย
เพื่อนมึงอ่ะเพื่อนมึงอ่ะ
มันไม่รู้ถ้าเกิดมันรู้มันจะกล้าถามไงล่ะ
ไม่น่าสาบานเลย เอาสักล่วงหนึ่งแล้ว
ดีละพักนี้กูท้องผูกอยู่ด้วย เฮ้ยแล้วเอาไงดีอะ
ปลุกไปขึ้นเฝ้าเลย
ปลุกเลยเหรอ
ปลุกเลยตอนนี้เลย
ปลุกเลยนะ
ทเนศ
ไอ้ธเนศเน็ตไว้ไอ้ธเนศ
ธเนศฉันไปก่อนนะ
ไอ้ธเนศ
เช้าแล้ว นันทวัน
เฮ้ย
นันทวัน เฮ้ย
เฮ้ยไปไหนแล้ว
เฮ้ย มึงจะไปของมึงเนี่ย
เอ้าแกมาอยู่ที่นี่ยังไงอะ นันทวันไปแล้ว
มาปลุกมึงอะไปขึ้นเฝ้าได้แล้ว
มึงรู้ตัวหรือเปล่าน่ะมึงทำอะไรลงไปมึงรู้หรือเปล่าน่ะ
อะไรมึงนั่นทำมึงทำไม
ทำอะไร
มึงเคยคิดหรือเปล่าว่าคนอื่นเขาจะเดือดร้อนเขาจะเสียใจหรือเปล่า
มึงเคยไหม
แสดงว่าแกรู้แล้วเหรอเพื่อนแกรู้ว่า คนรักฉันชื่อนันทวันแกรู้จักหรือเปล่า
เฮ้ย มึงจะพูดใช่ไหม ฮะผู้หญิงคนที่มึงนอนด้วยเมื่อกี้ไม่ใช่นันทวัน ผู้หญิงคนเมื่อกี้น่ะคือฟันนะ
ไอ้ มึงเป็นไรมึงเนี่ยโอ้โหย
แหม ไอ้บ้าและเสือกไปยืนเหนือลมซะด้วย
ไปเข้าห้องน้ำไป
ปวดท้องก็ไปสิ เขาจริงจังกันอยู่เนี่ยเขายังซีเรียส
เดินไม่ได้ขาแข็ง
พูดอะไร
เงียบเลย
ฟังไม่รู้เรื่อง
มึงรู้ป่ะนะมึงทำอะไรท่านเนี่ย
เฮ้ย ข้าจะแนะนำไม่รู้จักคนนี้นันทวันเป็นคนรักของฉัน
ไม่ใช่มันไม่ใช่คนรักของมึง มึงฟังกูนะเว้ยเพื่อน
เฮ้ย
คนที่มึงหาว่าเป็นนันทวันนันทวันอ่ะมันไม่ใช่นันทวันนะเว้ยไอ้ธเนศฟังกูก่อน
อะไร
เขาคือองค์หญิงพันนะ
โอ้โหนี่
เอ้ย
แม่งไม่หยุดเลย
มึงสองตัวเลยเนี่ย ไปเข้าห้องน้ำกันเลยไป โอ้โห
มึงจะไปไหนเนี่ย
เอ้า ฉันจะไปขึ้นเฝ้าองค์กุสุมานะสิแกรู้ไหมฉันตั้งใจนะความตั้งใจของฉันนะ
ตะคิวตะคิว
คือขอนางข้าหลวงนันทวันนี่แหละเป็นคู่แต่งงาน
เฮ้ย มึงอย่าขอ
มึงห้ามขอ ขอไม่ได้
มึงห้ามขอให้รู้ป่ะเนี่ย
อะไรฉันจะขอฉันรักของฉันน่ะ
มึงห้ามขอ ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่
ห้ามขอเด็ดขาดเลยอ่ะ
นันทวัน
มันมาสั่งกูได้ยังไงล่ะก็
เอ้ยนะมึงเชื่อกู
ตัว
มึงเอางี้ดีกว่าถ้าเกิดมึงจะไปขึ้นเฝ้าเนี่ยมึงฟังกูให้ดีๆนะ รักแสนรัก ปักใจ
เมียฉันมี ผัวใหม่
พระไทยเสีย
เดิน เข้าห้อง ร้องไห้
เสียดายเมีย
โอ้โห
รู้ไหมไอ้โง่
โง่
เสียงมึงสองคนนี่น่าทำเทปนะ
เดี๋ยวฟันหน้าเลยไปเลย
อย่าโปะ
มึงอะ
ไปเข้าห้องน้ำไป
ไป
เหม็นไม่หมด
โอ้ย
เป็นอะไรอ่ะ
แสบไปแล้วเนี่ย
กูแทบจะออกมาเป็นไส้แล้วตอนนี้
ถอยบังคมพระองค์ท่าน
โอ้ย
เกล้าหม่อมชั้นธเนศเดินทางกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ
มาแล้วเหรอ
เอาความไม่ใช่ค่ะ
พ่อเอ๋ยพ่อเอ๋ย
ขอเดชะ
น่าสงสาร
องค์กุสุมา
เฮีย
เกล้าหม่อมฉันเนี่ยนะมีข่าวดีมาบอกพระองค์ท่านด้วยพระองค์รู้ไหมว่าการไปทัพครั้งนี้เกล้าหม่อมฉันธเนศได้รับชัยชนะกลับมาพระเจ้าค่ะ เกล้าหม่อมฉัน ขอคืนพระแสงให้กับพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
ขอบใจท่านมากนะ
เฮ้ย
เจ้าธเนศ
อย่าขอนะ
เอาล่ะ
บอกมันบ้างทีบอก
พระองค์
มึงบอก
แล้วพระองค์น่ะ คงจะไม่ลืมดำรัสของพระองค์นะพระเจ้าค่ะ พระองค์ได้กล่าวไว้ว่า ถ้าหากว่าเกล้าหม่อมฉัน ได้รับชัยชนะกลับมา เว้นไว้แต่ดาวกับเดือน อยากได้อะไรให้ขอ พระองค์ไม่ลืมใช่ไหม
ข้าพเจ้าไม่ลืมหรอกเจ้าธเนศ แต่ก่อนที่ท่านจะขออะไรมา ควรคิด แล้วก็ไตร่ตรองให้ดีซะก่อน แล้วก็ค่อยขอข้าพเจ้ามานะ
เกล้าหม่อมฉันคิดดีแล้วพระเจ้าค่ะ
อย่าขอ
ขอเดชะ
อย่าขอ
เกล้าหม่อมฉัน
เฮ้ย
ขอนางข้าหลวงนันทวันเป็นคู่แต่งงานพระเจ้าค่ะ
อย่าขอ ขอจ ได้ ขอทนได้ กูบอกว่าอย่าขอ
อะไรของพวกมึงเนี่ย
นี่ไม่ใช่นันทวัน
ต้องยุ่ง
มึงรู้เรื่องของมันอ่ะมัน พูดเสียงดังก็จะออก
กูสุมัง ใจเสียง
นันทวันจะต้องดีใจแน่ๆเลย
เขา ขอเมียเราชัดๆจะบอกไม่ให้ ก็ไม่ถนัด
เปียกไปหมดแล้วเนี่ย
มันอึดอัด เสียจัง อันวิสัยของกษัตริย์ ย่อมไม่ตัด คืนคำเมื่อพ
กูบอกว่าอย่าขอ
ทำไมเล่า
ูดแล
กูรักของกู
้ วต้องจำ เราต้องทำ ทุกครั้ง
ไม่รู้เรื่องขอส่งเดช
เรามีวาจาเหมือนอาวุธ ที่เราได้พูดออกไป เดียวราษฎรจะว่าได้ ว่าพูดอะไร ไม่ครั้ง เกิดเป็นมนุษย์ ต้องรักแม่ แต่ที่ แน่ๆคือเมีย แต่ที่จะให้
บอกไม่เชื่อวะ
คู่เคลียร์
สงสารพระองค์ท่านวะ
ที่ข้าพระองค์ท่าน
หัวใจ มันเสีย แทบคลั่ง เหมือนพระสุเมรเอ็นพับ ลง มาทับ อกพัง
ไม่ใช่นันทวัน ผู้หญิงคนนั้น พันนะ
เมื่อธเนศออกทัพพระองค์ได้รับสัญญา
ไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย
เมื่อรบชนะ กลับมา ขอทวนสัญญา อีกครั้ง พระองค์ได้กล่าวเป็นเคล้าเงื่อน
ไม่ต้องยืนอะ
พระคงไม่เลือนคำกล่าว ว่าเว้นแต่เดือน กับดาว พระองค์ได้กล่าวไว้ดังๆกล่าว
อันไว้ก่อน
ธเนศก็ รอ ว่าสิ่งที่ขอจะให้ แต่นันทวันกลับเบี่ยงบาย เธอไม่ให้ ความหวัง สิทธิ์ที่กระหม่อม จะได้ พระองค์นั้นให้ หรือยัง
กูบอกว่าอย่าขอ ไอ้เนี่ย
อะไร
กูคืนอย่าเอา
มึงไม่ต้องมาขัดขวางความรักกูเลย
หมดตัว
รักแสนรัก ปักใจ
ฟัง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 มึงฟังดิ
เมียฉันมีผัวใหม่
ตั้งใจฟัง
พระไทยเสีย
มึงฟังเนี่ยมึงฟังดิ
เดินเข้าห้อง
องค์ท่าน
ร้องไห้
มึงฟังดิมึงฟัง
เสียดายเมีย
ขอพระองค์
พระองค์ พระองค์พระองค์ว่ายังไงพระเจ้าข้า พระองค์
ไอ้แน่เฮ้ย
พระองค์ท่าน
มึงไม่ต้องตามเลย
พระองค์
เฮ้ย กูบอกว่าไง
ไม่เป็นอย่างนั้นไปแล้วพระองค์